บิน Economy หรือว่า Business Class ดีกว่ากัน ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วครับว่า Business Class ดีกว่า แต่ว่าเมื่อไหร่จะต้องจ่ายเป็น Business Class คลิปนี้มีคำตอบครับ ตั้งแต่เช้าก็ช่วยพ่อแม่ถือของเลยนะ เก่งมาก เฟิร์สช่วยเจ๊ถือจริงไหมเนี่ย เอาของขึ้นรถแล้วลูก เยอะไหมของเราอ่ะไปดูสิ ครบไหมนับให้หน่อย นั่งก่อนลูกเร็ว เดี๋ยวเครื่องบินตกเครื่องบินแล้วเอา เออ
วันนี้วันที่ สิบเก้า เดือนมิถุนายนนะ สองพันยี่สิบสอง พายพายกำลังจะไปไหนคะ เที่ยว
เราเกือบไม่ได้ไปเรารู้ไหมเนี่ย เราแบบได้พาสปอร์ตกันตอนสุดท้ายพอดีเลยใช่ไหมพาย สุดท้ายของสุดท้ายของสุดท้ายเลย เราบินมาอาทิตย์ตอนเก้าโมงเช้าเนาะได้มาวันเสาร์ตอนประมาณสิบโมงนะได้ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนบินเป็นแบบทริปที่ต้องบอกว่าลุ้นระทึกสุดๆเลยทีเดียวนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไว้แถวๆนี้เนาะ ใครแบบอยากจะติดตามก็ลองไปกดดูนะว่าทำยังไงให้ไม่โป๊ะนะ ต่อไปแบบเราจะไม่เอาแบบตื่นเต้นขนาดนี้อีกแล้ว เกือบเสียตังค์เป็นแสนนะ เพราะว่าถ้าพาสปอร์ตไม่ได้คือนี่คืองานเข้ามากๆเลย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Son's Day วันซนกับนายสนครับ ล่าสุดนะครับผมได้มีโอกาสเดินทางแล้วก็มานั่งนึก เอ๊ะ เราเนี่ยก็มีการเดินทางทั้งตั้งแต่ low cost economy แล้วก็ business class วันนี้ก็เลยอาจจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับ เพราะว่าทุกคนคงมีคำถามคล้ายๆกันนะครับว่าราคา business class เนี่ยมันแพงกว่าตั้งหลายเท่า อย่างนี้ยอมนั่ง economy ดีกว่าไหม เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่าให้ฟังเจาะลึกกันครับว่า economy กับ business class เนี่ยมันต่างกันตรงไหนบ้าง แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราควรจะเปลี่ยนอัปเกรดตัวเองนะครับ จาก Economy เป็น Business วันนี้เรานั่งแบบสายการบิน Oman Air นะครับ ตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าสายการบินนี้ไม่เคยนั่ง แล้วก็ช่วงเนี้ยมีข่าวว่าแบบสายการบินที่เป็นแบบอาหรับนะครับ เป็น Middle East เนี่ยก็
เก่งมาก ฉลาดมาก
มีแบบว่าโดนขโมยบ่อยนะ ก็อาจจะเป็นเพราะสภาพเศรษฐกิจอะไรด้วย
จ๊ะเอ๋
นะแต่จริงๆก็ไม่ใช่เพราะอาหรับเนาะ เคยได้ข่าวว่าแบบพวกแบบบางทีสิงคโปร์แอร์หรือว่า Japan Airlines เนี่ย โดยเฉพาะฝั่งที่เป็น บี ซี เนี่ยบางทีแบบหลับๆอยู่ตื่นขึ้นมาเอาของหายนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ระวังตัวเป็นพิเศษ นอกจากระวังลูกแล้วยังระวังตัวด้วย
สิ่งเดียวคือที่ห้ามหายคือ
คือลูก
อ้าว สามี
ก่อนอื่นเรามาเปรียบเทียบความแตกต่างกันนะครับ ระหว่าง Economy กับ Business ก่อนนะครับ Economy ก็คือทุกคนรู้อยู่แล้วครับ คือชั้นประหยัดใช่ไหมครับ ส่วน Business Class เนี่ยก็คือชั้นธุรกิจ วันนี้เราขออนุญาตไม่พูดถึง First Class นะครับ ผมคิดว่า First Class เนี่ยเป็นแบบเฉพาะกลุ่มเลยที่จะขึ้นจริงๆ ตัวผมก็ยังไม่มีโอกาสขึ้นสักทีนะครับ เพราะว่าจะขึ้นทีไรก็รู้สึกว่า เสียดายตังค์เหลือเกินนะครับ ถึงแม้กระทั่งเราแลกไมล์ก็ตามเนี่ยก็ยังไม่มีโอกาสได้ขึ้นสักที เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเก็บไมล์ไปทำอย่างอื่นดีกว่า แค่ Business Class เราก็ happy ละอ่ะก่อนอื่นเราพูดถึงข้อที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของความสบายนะครับ ทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับว่า Economy เนี่ยปกติเราขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเจอ seating แบบ format เดิมๆนะครับ ก็คือจะเป็นเก้าอี้เนี่ยวางติดๆๆติดกันนะครับ ในส่วนของ Business Class เนี่ยมันก็จะเป็นเก้าอี้ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ นั่งสบายมากขึ้นนะครับ จะมี leg room ที่มันยาวขึ้น หมายความว่าเวลาเรายืดแขนยืดขาเนี่ยมันก็จะแบบสบายมากขึ้น วันนี้เราไปเที่ยวที่ไหนกัน พ่อแม่จะบอกนะ ที่แรกที่เราจะไปเนี่ยคือประเทศอิตาลีไปพูดที่อิตาลี จะดื้อไหม ไม่ดื้อหันหันไปยิ้มก่อนยิ้มหวานก่อน รวมถึงเรื่องของการเอนเบาะเนี่ย อันนี้คือชัดมากๆนะครับ Business Class เนี่ยต่อให้เป็นเครื่องบินเก่าแค่ไหนก็ตามเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยมันก็จะเอนได้แบบเกือบๆสุดนะครับ เกือบๆแบบนอนลงไปได้ แต่ถ้าเป็นเครื่องบินสมัยใหม่นะครับ บางโมเดลเนี่ยก็จะมีการแบบนอนแบบ flat bed ได้เลยนะครับ เวลาเราเดินทางระยะไกลๆเนี่ย มันก็จะทำให้เราสดชื่นมากกว่าเวลาเราแบบต้องตื่นขึ้นมา นอกจากเรื่องความสบายนะครับ ก็ยังมีเรื่องตัวพอร์ตชาร์จต่างๆของตัว Business Class นะครับ ซึ่งบางที่ก็จะมีปลั๊กมาให้เลยนะครับ สามารถเข้าไปเสียบ MacBook เสียบสายชาร์จได้เลยนะครับ ต่อมาข้อที่สองนะครับ นอกจากเรื่องของความสบายของที่นั่งเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่แบบเห็นได้ชัดมากๆนะครับ ก็คือเรื่องของอาหารนะครับ เราขึ้น Economy ปุ๊บเนี่ย ถ้าเราจะจำได้นะครับ ก็คือเราก็จะเสิร์ฟอาหารมานะครับ ก็อาจจะเป็นอาหารหนึ่งถาดที่จะมีฟอยล์หุ้มอาหารนะครับ แล้วก็จะมี snack มานิดหน่อยนะ แต่ถ้าเป็นส่วนของ Business Class เนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟเยอะกว่านะครับ ขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาจะถามถึง refreshment ก่อนนะครับ จะดื่มเครื่องดื่มอะไร จะเป็นไวน์ จะเป็นแชมเปญ จะเป็นน้ำอัดลม จะเป็นน้ำส้มคั้นสด รวมถึงอาหารที่เสิร์ฟเนี่ยก็จะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอาหารแบบเป็นคอร์สนะครับ ก็คือเขาจะเสิร์ฟมามีแบบเอ่อ appetizer นะครับ มี main course มี dessert ที่เป็นของหวานนะครับ ซึ่งลักษณะแบบเนี้ยมันก็จะแบบเหมือนกับเราได้ประสบการณ์ในการทานอาหารแบบกึ่งๆ fine dining นิดนึง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสายการบินที่ทุกท่านเลือกนะครับ ตอนแรกคิดว่ามาแบบ portion แค่นี้ไง แต่เผอิญว่ามาเป็นจานใหญ่ๆแบบทูน่าแบบใหญ่มากเนาะ เราก็เลยสั่ง appetizer ไปสองจาน ตอนนี้อยู่สนามบินที่โอมานกำลัง transit อยู่ แล้วก็จะบอกว่าแอร์ไม่เย็นว่ะ <laughs> แอร์ไม่เย็นเพราะข้างนอกน่าจะร้อนมากๆ เมื่อกี้มองจากสนามบินเครื่องบินลงมาคือแบบว่ามีแต่ทะเลทรายอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรเลย เป็นไง หน้าม้าหน้าม้าแตกเลยเหรอลูก <laughs> อยากจะรู้ว่าของอะไรแพงหรือเปล่าในประเทศนั้นๆ ค่าครองชีพเป็นยังไงให้มาดู Big Mac Index นะครับ Big Mac Index ของเรานะครับ วันนี้คือ สามจุดแปดสองห้า เรียลนี่แอบแวะมาดูอาหารของประเทศนั้นๆหน่อย นี่มีอะไรบ้าง นี่อันนี้เหมือนที่เรากินบนเครื่องมาเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็กินแล้ว ตัวนี้ก็กินแล้วบนเครื่องเมื่อกี้อาหาร tradition ไป
ป๊าป๊าเราอยู่ข้างใต้น้ำ
เห็นอะไรคะ
ไอ้น้ำ
น้ำเหรอ ต่อมาข้อที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของการบริการนะครับ ก็อันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคนที่เขาจ่ายเงินแบบใน rate ที่มันสูงกว่าเนี่ยก็มักจะได้รับการบริการที่มันดีกว่า จริงๆแล้วหลักๆเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นว่าพนักงานไม่อยากจะ service นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของจำนวนพนักงาน Cabin Crew เนี่ยบางคนเรียกสจ๊วตบางคนเรียกแอร์นะครับ Cabin Crew ต่อผู้โดยสารที่ต้องดูแลนะลองจินตนาการนะครับเวลาเราเดินขึ้นไปที่ฝั่ง Economy เนี่ยผู้โดยสารก็เต็มเลยใช่ไหมครับ แล้วก็พนักงานชุดหนึ่งเนี่ยเขาก็สามารถดูแลลูกค้าได้ค่อนข้างจำกัดนะครับ ในขณะที่ในฝั่งที่เป็น Business Class เนี่ยพนักงาน หนึ่ง ท่าน สอง ท่านเนี่ยเขาสามารถดูแลลูกค้าได้ทั่วถึงมากกว่า มีมีพี่เต่าด้วยพี่เต่าเซฟ ขอบคุณอีกรอบนึงค่ะ Thank you เรื่องที่ สี่ ก็คือเรื่องของของเล็กๆ น้อยๆ ที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่จะให้อยู่บนเครื่องนะครับ หลายคนเรียกว่า amenities นะครับ ถ้าใคร คุ้นเคยกับการนั่งแบบ business class เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเขาก็คนไทยเนี่ยก็จะชอบแบบเข้าไปล่า Rimowa ที่อยู่บนฝั่ง business class หรือฝั่ง first class นะครับ ก็คือเขาจะให้แบบเป็นกระเป๋าแบบน่ารักน่ารักมาใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีพวกแปรงสีฟัน ยาสีฟัน น้ำยาบ้วนปาก น้ำหอมโลชั่นทาผิวที่บังตา ถุงเท้า อะไรพวกนี้ครับ ที่เขาแพ็คมาในกล่องแบบน่ารักน่ารักแล้วก็ให้กลับบ้านไปเลยนะครับ ซึ่งในส่วนของ amenities นี้เองนะครับ ถ้าเป็นฝั่งของ economy เนี่ย บางทีก็จะให้น้อยกว่านะครับ หรือว่าจะไม่ให้เลย หรือจะให้เฉพาะตอน request นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งของ business class เนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเตรียมอุปกรณ์เหล่านี้ครับมาให้เรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยเขาเอาไว้แกะออกมาแล้วเอาไว้ยัดไว้ในหูปุ๊บ
ทำไมอ่ะ
เวลาโดนหมาม้าบ่นอ่ะ ยัดหูเลย จะไม่ได้ยินเลย เรื่องที่ห้านะครับก็จะเป็นเรื่องของน้ำหนักกระเป๋าใช่ไหมครับ ผมยกตัวอย่างการบินไทยก็แล้วกันเนาะ การบินไทยเนี่ยจะให้น้ำหนักกระเป๋าที่ Economy เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัมนะครับ อย่างตัวผมเองเวลาเดินทางการบินไทย Economy เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะได้ประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ ถ้าเกิดเป็นเรียกว่า อาร์ โอ พี Member เขาอาจจะได้ตัวน้ำหนักเนี่ย on top เข้ามาอีกนิดนึงนะครับ อาจจะเพิ่มอีก สิบ กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าปกติจะได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ถ้าเป็นส่วนของ Business Class นะครับ ปกติแล้วเนี่ยอย่างการบินไทยก็จะให้น้ำหนักมากถึง สี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ในส่วนของ First Class เนี่ยซึ่งวงเล็บว่าผมก็ยังไม่เคยขึ้นเหมือนกันนะครับ ให้อยู่ ห้าสิบ กิโลกรัม ซึ่ง เอาจริงๆแล้วกระเป๋า ห้าสิบ กิโลกรัมผมไม่รู้จะไปแบกอะไรไปนะครับ แต่ว่าผมเข้าใจว่าก็อาจจะมีคนที่แบบขนของไปได้เยอะขนาดนั้นเหมือนกัน ไหนชิมแล้วบอกพ่อแม่ซิอร่อยเปล่า
อร่อย
อร่อยเหรอ คืออาหารบนเครื่องเนี่ยมันอารมณ์ fine dining ก็เรียกว่าได้เลย นี่ตอนนี้ลองดูบรรยากาศ สองทุ่ม นี่ ไม่ได้โม้นะครับ สองทุ่มตรงของอิตาลีตอนนี้ โอ้โห สว่างมาก แปลว่าทุกวันเราจะมีเวลาเที่ยวแบบยาวสุดๆ เพิ่มเติมจากเรื่องน้ำหนักของกระเป๋านะครับ อีกเรื่องนึงนะครับ ก็เป็นเรื่องของเวลาที่เราจะประหยัดไปได้นะครับ ที่เห็นชัดๆเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ ตัวเราเรียกว่า priority bag นะครับ คือเวลาเราเช็คอินที่เคาน์เตอร์สนามบินนะครับ ปกติแล้วเนี่ย อันดับแรกเลยก็คือ ถ้าเป็น business class ก็จะเป็นช่องแยกถูกไหมครับ ช่องนั้นเองเนี่ย เวลาเขา เอ่อ โหลดกระเป๋าเราขึ้นไปนะ เขาจะแปะกระเป๋าเราเป็น priority bag นะครับ หมายความว่าเวลาโหลดเข้าไปใน belt เข้าไปในท้องเครื่องเนี่ย ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นขึ้นทีหลังแล้วก็ออกก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าพอเวลาเขาลำเลียงมาที่สายพานเนี่ย กระเป๋าของฝั่งที่เป็น first class กับ business class เนี่ย เขาจะออกมาจากตัวสายพานก่อนนะครับ นักธุรกิจหรือนักเดินทางหรือว่าคนที่แบบ เรียกว่าเวลามีค่ากับชีวิตเนี่ย เขาก็สามารถหยิบของจาก belt แล้วก็เดินทางต่อได้เลย นอกจากเรื่องกระเป๋าที่ได้น้ำหนักมากกว่านะครับ ก็ยังมีเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะครับ ต่างๆในสนามบินนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ หลังจากเราเช็คอินเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราต้องเดินไปทางไปที่ไหนครับ ก็ต้องเดินไปที่ตม.ถูกไหมครับ ในส่วนของตม.นี่เองครับ ถ้าเป็นฝั่ง Economy นะครับ เราก็จะเดินทางไปฝั่งที่ทุกๆคนน่ะเดินทางไปพร้อมกันนะครับ ส่วนถ้าเป็นฝั่งของ Business Class นะครับ เขาจะมีเลนแยกออกมานะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับ เขาก็จะเป็นช่องพิเศษเลยนะครับ ส่วนใหญ่คนก็จะน้อยกว่า เดินทางด้วย Business Class เนี่ย ก็จะสามารถร่นระยะเวลาในการเช็คอินผ่านตม.เนี่ยได้เยอะพอสมควร หลายคนถ้าฟังมาถึงจุดนี้ก็บอกว่า เออ ก็รู้อยู่แล้วแหละนะครับ ก็ Business Class มันแพงกว่า มันก็ดีกว่า ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ ถ้าเงินมันไม่ใช่ปัจจัยใช่ไหมครับ แน่นอนครับ ทุกคนก็ต้องขึ้น Business Class ครับ เพราะว่ามันใหญ่กว่า กว้างกว่า สบายกว่า อาหารดีกว่า ขึ้นเครื่องเร็วกว่า น้ำหนักได้เยอะกว่า เหมือนที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ แต่นะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ คืออย่างนายสนนะครับ ก็ไม่ได้เป็นคนที่ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายใช่ไหมครับ เราก็ใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราหามาอย่างยากลำบากเนี่ย เราก็อยากจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมอยากจะมาแชร์เพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักการในการตัดสินใจว่าเมื่อไหร่เราจะขึ้น Business Class นะครับ เมื่อไหร่เราจะขึ้น economy class นะครับ ใครฟังถึงจุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราจะได้มาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วแชร์สาระดีๆแบบนี้ต่อไปครับ ต้องเล่าก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยตั๋วเครื่องบินของ Economy เนี่ยเทียบกับ Business Class เนี่ยราคามันจะต่างกันอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า เท่านะครับ เช่นสมมุติว่าเราบอกว่าตั๋วเครื่องบิน เอ่อ Economy เนี่ยราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คือทุกครั้งเนี่ยเวลาผมกดตั๋วเนี่ยผมจะไปกดดู Business Class ประจำนะครับ เพราะว่าอยากอยากเดินทางด้วย Business Class นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเอา สองหมื่นห้าพัน คูณสี่เนี่ยหรือคูณห้าเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาท หรือ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งราคานั้นเนี่ยเป็นราคาที่นายสนไม่จ่ายนะครับ ก็คือผมรู้สึกว่าเวลาของเรามันไม่ได้มีค่าขนาดนั้นนะครับ เวลาที่เราประหยัดเป็นในที่ต่างๆเนี่ยรวมถึงอาหารที่มันดีกว่า รวมถึงเบาะที่นั่งที่มันแบบอาจจะสบายกว่านะครับ แล้วก็ชั่วโมงการบินที่มันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ บิน ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงเนี่ย เรายังเชื่อว่าเรายังหนุ่มยังแน่นอยู่นะครับ เราก็ยังสามารถแบบ เอาวะเราแบบประหยัดเงินไว้หน่อยนะ กำเงินอีก หกหมื่น เจ็ดหมื่น ส่วนต่างเนี่ย แล้วก็เอาไปเที่ยวในที่ประเทศนั้นๆ แบบอยู่สบายๆ ซื้อเช่าโรงแรมดีๆดีกว่า ทานอาหารดีๆแบบ Luxury แบบ Michelin Star ที่ประเทศนั้นๆดีกว่านะครับ หรือว่าอาจจะเอาเงินไปลองประสบการณ์ใหม่ๆที่เราไปท่องเที่ยว น่าจะเป็นเรื่องที่แบบโอเคกว่านะครับ เราจะขึ้น Business Class เนี่ยจะมีอยู่ สอง กรณีนะครับสำหรับนายสนนะครับ กรณีแรกเนี่ยก็คือแลกไมล์ไปได้เนี่ยไว้ถ้ามีโอกาสผมทำคลิปเกี่ยวกับการแลกไมล์ให้นะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องซื้อล่ะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าราคาตั๋วเนี่ยอยู่ห่างกันประมาณ สองจุดห้า เท่าเนี่ยผมจะเลือกเดินทางแบบ business class มากกว่านะครับ ยกตัวอย่างทริปล่าสุดที่เราไปนะครับ เราเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยไปที่อิตาลีนะครับ ไปลงที่มิลาน ตั๋ว Economy เนี่ยราคาอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเอาสูตรเมื่อสักครู่นะครับ สามหมื่นห้าพัน เนี่ยคูณ สองจุดห้า เนี่ยก็จะได้อยู่ประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ตีสักประมาณ เก้าหมื่น บาทนะครับ ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยเราเจอตั๋วที่แบบราคาแบบประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ เราก็เลยเดินทางด้วย business class ครับ แทนที่จะเป็น economy ซึ่งต้องบอกว่าหลักการในการใช้เงินของแต่ละคนน่ะก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเนี่ยจะประหยัดนั่ง economy ตลอด อันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนบางคนก็อยากจะแบบจ่าย business class ตลอด แพงเท่าไหร่ก็จ่าย อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่สำหรับนายสนก็คือ สองจุดห้า เท่าของราคา economy เนี่ยผมคิดว่าเป็นราคาที่ผมรับได้ครับ โอเค แถมเพิ่มให้นะครับ อันนี้เป็นความรู้ที่เราเพิ่งมาตระหนักถึงนะครับ ตอนที่เราเรียกว่ามีลูกแล้วนะครับ ก็คือ เอ่อ ราคาตั๋วเด็กเนี่ย ตอนแรกเราก็จ่ายไปแบบ ชิลๆสบายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไร เพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดลูกเนี่ยอายุต่ำกว่า สอง ขวบเนี่ย ปกติทุก airline เนี่ยเขาจะคิดราคาตั๋วเด็กเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาตั๋วผู้ใหญ่ มันก็เป็นราคาที่แบบรับได้นะ ใครมีลูกอายุต่ำกว่า สอง ขวบแล้วต้องเดินทางเนี่ยขึ้น business class ผมว่าจริงๆก็คุ้มเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเบาะที่นั่งก็ใหญ่นะครับ เวลาเราเลี้ยงลูกเขาก็ไม่อึดอัดสักเท่าไหร่ แต่นะครับ ถ้าเกิดใครมีลูกเกิน สอง ขวบเมื่อไหร่นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับ ก็คือคุณจะต้องจ่ายราคาตั๋วเนี่ยเต็มข้อเลยครับ ก็คือถ้าเขาชาร์จมาแสน คุณก็โดนค่าตั๋วเด็กอายุ สอง ขวบกับอีก หนึ่ง วันเนี่ยราคาแบบ หนึ่งแสน บาทเลยเต็มๆ โอเคครับ นั่นครับก็เป็นสรุปข้อดีข้อเสียเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับ Economy Class กับ Business Class นะครับ แล้วก็หวังว่านายสนจะมีอีกวันหนึ่งที่มารีวิว First Class กับทุกคนฟังนะครับ ก็ ถึงวันนั้นก็นายสนก็อาจจะแบบเริ่มทำใจได้แล้วนะครับ ว่าขึ้น First Class ได้นะครับ แต่ว่าณช่วงเวลาตอนนี้นะครับ เราก็อายุประมาณนี้ก็คิดว่าเออ เอ่อคงถึงกาลเวลาแล้วแหละที่ต้องขึ้น Business Class นะครับ เพราะว่าเราแบบสามารถประหยัดเวลาได้ เราแบบขึ้นเครื่องบินลงเครื่องมาแล้วแบบมันไม่ได้เหนื่อยล้าจากการเดินทางสักขนาดนั้น ยิ่งการเดินทางที่แบบเป็นระยะยาวแบบเนี้ย สิบสอง ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ผมคิดว่าเดินทางด้วย Business Class เนี่ยก็ก็คุ้มค่าพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดคุณหาตั๋วได้ในราคาที่แบบสมเหตุสมผลนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นต่างยังไง หรือว่ามีเทคนิคดีๆยังไงที่แบบเราอาจจะลืมพูดไปคำถามตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เดี๋ยวนายสนจะมาตอบนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบรีวิว Economy กับ Business Class แต่เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ อี พี หน้ายังมีอีกเยอะมากนะครับ คลิปที่เป็น playlist ของการเที่ยวยุโรปในรอบนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้คุยกันนะครับ สวัสดีครับ นี่ตอนนี้นั่ง รถไฟไปที่ในเมืองนะครับ อันนี้บรรยากาศจะเป็นทุ่งนานิดหน่อย แต่ว่าก็ให้สังเกตคือข้างนอก สามทุ่มแล้ว ยังสว่างโล่อยู่เลย อ้าว ไม่เห็นเลย เห็นแต่เหม่งตัวเอง อืม สว่างอยู่ ปุ๊บปุ๊บ